ถวายก็จะคอยถ่ายก็ได้ดอก ก็ ก็ ให้พารับศีลสักหน่อยๆเนาะไว้ย่อๆเอา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกาสวาขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีลเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อ่ะเตรียมตัวถวายถวาย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาตามนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก สาธุอาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก สาธุอาโหสังโฆ คุณพระสงฆ์ข้าเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก สุทธินัง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยวหัง โหตุ อนาคเตกาเล ทานังเมปริสุทโธ อมุลโห ศีลทานัง สมาธิยามิ อิมานิ มะยังพันเต พุทธรูปัง สังฆทานัง สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยังพันเต พุทธรูปัง สังฆทานัง สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ พระพุทธรูป พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อ พ่อคำทอง พ่อคำนอง
พ่อคำพอง
พ่อคำพองเนาะ สงปี ภาษาไทย
คงโพชัย พ่อคำพอง คงโพชัย
บงโพไซอ่ะ
คงโพชัย
บงโพไซ แม่ แม่นวลเนาะ
แม่นวลคงโพชัย
โพทอง โพทองไซ พ่อภาษาพ่อ พร้อมทั้งครอบครัวเนาะ
ค่ะ
พ่อ
พ่อคูณ
พ่อคุณ เวลุวาโน เวเวลุนา
เวฬุวนา รักษ์
ลักษ์
ค่ะ
แม่เลี่ยม เวลุ
วนารักษ์
วนาลักษ์ พร้อมครอบครัว พ่อภาษา
พ่อสมาน
พ่อสมาน พุทธ พุทธลา พร้อมครอบครัว นาย นายณรงค์ พุนทองพุนดอนนะ พุนดอน พร้อมครอบครัว นางลุ่ง รุ่งลาวัน เสียงอะไร บ่ได้ นางวิสุดาเนาะ จันเป้า นางสุภาพร เวลุ เวลุ เว เวลุ วนารัตน์ พร้อมครอบครัว พร้อมทั้งบิดามารดาภรรยาสามีบุตรีบุตตาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร จงมารับเอาบุญกุศลที่ญาติได้อุทิศไปให้ในเวลานี้ ได้รับแล้วถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุอับประเคนครับ มันไม่มีไฟครับ เอาจับเอาจับต่อๆกันเด้อ อ่ะจับต่อๆกัน
ญาติธรรมก็ตกต่อกันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับทุกท่านทุกคนครับ สาธุ อนุโมทนาสาธุบุญพร้อมกันทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านที่ดูช่องก็ขอให้มีส่วนร่วมแห่งบุญนี้นะครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาวางได้ สาธุ
มาตั้งใจรับพรเด้อกวาดน้ำอุทิศส่วนกุศลมีน้ำไหมท่านกวาดน้ำด้วย ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ได้ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิทังตุมัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุรินตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงอำลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนาสุขาภาลา ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญและส่วนแห่งธรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ